ก็สวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ วันนี้เรากลับมาในเกม Raycity กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้มีเพื่อนผมครับตาบิ๊กแล้วก็น้องที่เคยอยู่ในขับผมนะครับ ชื่อน้องเต้นั่นเองนะฮะโอเค แล้ววันนี้นะครับผมภารกิจหลักของเราจะมาทำอะไรกันสิ
วิ่งฮองดูหลงตัวเองถอยหลังครับ
คือเราสัญญากันไว้เออว่าเราจะมาทำภารกิจนี้นะครับ แต่ว่าคนปกติเนี่ยเขาจะวิ่งทางตรงไงแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาวิ่งถอยหลังกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้น้องเต้เป็นคนรับภารกิจนะ แล้วเดี๋ยวพวกเราเนี่ยครับผมสองคนจะคอยต้องกระตุ้นน้องเต้นะฮะ
มันจะทันเวลาหรือเปล่า
พร้อมไหมเพื่อน เดี๋ยวเราช่วยกันดันน้องนะ
รับเลยไหมครับ
ให้น้องรับ
ได้ครับผม
โอเคหนึ่งสองสามรับเลยหนุ่มจัดไปวัยรุ่น
ได้เลย ไปจะรับแล้วนะ ไปช่วยเฉียว
ถอยหลังอย่างนั้นหรือ
เอาหันหลังไปถอยเลย
เอา
เอา มาถึงก็ชนแล้วล่ะ เองนี้แสดงว่าหนูก็ต้อง
เดี๋ยวมันไปทางไหนวะกูลืมทาง
หนูหนูก็ต้องกด เอฟ สามดูยาวๆเลย
เฮ้ยเหี้ยแล้วเขาโอ้โหกูนำเขามาไกลเลยว่ะ
ใช่พี่กด เอฟ สาม ยาวๆเลย
กูว่าแย่แย่
แล้วมันขับยากมาก
แย่ตรงไหนรู้ป่ะแย่ตรงที่แย่ตรงที่มันชนกันนี่แหละเว้ย
เฉียวรถ พี่เฉียวรถให้ผมหน่อยหลอด
ได้พี่ อ่าอ่าอ่า
ดัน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 
จะหมดแล้ว
โอเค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 ได้ได้
ไอ้บิ๊กบิ๊กบิ๊กไปเฉี่ยวรถเออวิ่งไปเฉี่ยวรถ
เดี๋ยวพี่ไปเฉียวรถ โอเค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  ต้อง
มันเร็วมันเร็วขึ้นมาเต้เร็วขึ้นมา
ไม่ไม่เลยพี่เท่าเดิมเลย
เหรอแต่ว่าอ๋อต้องชนแรงๆป่ะ
พี่ต้องไปแบบถอยหลังไปไกลๆแล้วทนทนแรง
อ๋อ โอ้แม่งเอ้ยกระเด็นหน่อยนึง
ๆได้อยู่ได้อยู่
นี่เรากำลังทำอะไรกันเนี่ย
ทันหรือเปล่า
เอ้ย
ไม่ต้องซีเรียส
โอ้ยโอ้ย
โอ้แต่มันมีเวลาให้ตั้งสี่นาทีนะก็อาจจะทันก็ได้นะจริงๆไอ้บิ๊กไปไหน
เกี่ยวรถไงกลับมาแล้ว
เอามึง มึงอย่าไปเฉี่ยวไกลดิมึงมาเฉี่ยวใกล้ๆแล้วมึงก็มาช่วยกันดันน้องนี่
เออใจเย็นครับพ่อ
ไอ้เจ้าพวกไปเฉี่ยวคนเดียวเลยสัส
เออไปเก็บไปเก็บหลอดมาให้ก่อนไง
อ๋อเออถึงว่าดิหลอดเขียวปืดเลย
มามามา
มาแล้วมาแล้วเออช่วยกันดันช่วยกันดัน
เออ
หาโลโก้อย่างนี้เลยพอดีเลยพี่
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย
อัดเลย อัด อัดให้อัดให้เอออัดให้ <laughs> อัดเข้าต้นไม้เลย ไปไปถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมาไปโดนต้น
เฮ้ยเอาเข้าข้างทาง sorry sorry
แต่ชนกันเองมันไม่มีมันมันหลอดไม่ลดเนาะ
รถพี่รถ แต่ว่ามันของเราเบลเยอะมันเลยลดน้อย
ชนกันเองก็ลดเหรอ อ๋อ
โอ้แม่งเอ้ย
เอาเอาเลยเลยเลยไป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 
เดี๋ยวนะ มันไม่ง่ายแล้วเนี่ย
ไปไป
คือแบบมันมันไม่ง่ายแบบที่กูคิดไว้เลยอะ
มาเร็วมาเร็วเปิดไฟหวอรอแล้วเนี่ย
ไกล
เฮ้ยเออโทษโทษ
เปิดไฟไฟหวอ
พี่ไกลมาก
โทษโทษ sorry sorry
เปิดไฟหวอหลบทางให้แล้วเร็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 วมาเร็วมาเร็ว ถึงไหนแล้วไปไปไปเออ
ไอ้กูสงสารคน คนขับมาก
<laughs>
ลำบากน่าดู
มาแทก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 
อือ
อุ้ยเฮ้ยเขาให้ชนเขาให้ชนน้องไม่ได้มาชนกู
โอ้ยเดี๋ยวเดินหลอดแดงแล้วเดี๋ยวไปเฉี่ยวก่อนชนน้องกันเพื่อน
อ่ะโอเค
นี่เรายังไม่เข้าจุด
อือ
อุ้ย
ที่จุดแรกเลยพี่เรายังไม่เข้าจุดแรกเลยเนี่ย
ดันให้แล้ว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 ดันแล้วดันแล้วโอ้ย
อ๋อเอาเราจุดที่สองแล้วนี่หว่า
ชนให้พี่ชนให้อื้อ
เออ
เลี้ยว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 
เลี้ยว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 ดี
เออชนชนแล้วเลี้ยวเออ เออ อ่ะไป เอา หนึ่งสองอื้อ
นี่นี่นี่เนี่ยเออมาเลนนี้ชัวร์ชัวร์ชัวร์ถอยยาวเลย
เออ
ถอยยาวเลยห่างห่าง
เออเขียวปัดเขียวปัด เขียวปัดเขียวปัด
เออเขียวปืดเลย
เฮ้ยชน sorry
แต่ตอนนี้เหลือเวลาอยู่
อ้าว
นาทีครึ่งละกับอีก สี่ถึงห้าจุด
มา หนึ่งสองสามสี่สี่จุดสี่จุดสี่จุด
ไม่น่าทันเลยว่า
ก็สำหรับคนดูท่านใดนะครับที่อยากให้เราวิ่งถอยหลัง เอ็น พี ซี ตัวไหนนะฮะ ก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำให้ท่านดูนะครับแต่จะผ่านไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
อื้อ
<laughs> ก็อย่างที่เห็นนะ
อื้อ
<laughs> ก็อย่างที่เห็นวันนี้
อุ้ย
แล้วมึงคิดดูดิเนี่ยเอาเอาแค่ไอตัวนี้ให้ผ่านก่อนเนี่ยไอไอซึง
อัดแล้วอัดแล้วอื้อ
ไอซึงกุ๊กเนี่ย
เออ อื้อ
เลี้ยวนี้ปะ
ยังยังยังตรงก่อนตรงก่อน
โอ้มันตรงสุดนู่นเลยนี่หว่าถ้าจำไม่ผิด เนี่ยเนี่ย ทันอยู่เหลือเวลาตั้งสามสิบวิ
ไม่ทัน
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ครึ่งทางเลย
กับอีกสี่สี่ถึงห้าจุดอะ
ให้คนดูให้คนดูดูด้วยว่าสามวิถึงไหนโอเคนะถึงจุดที่สามนะคนดู หลอดหมดแล้วหลอดหมดแล้ว
หมด
บูทถอยหลัง
หลอดหมดแล้ว หลอดหมดแล้วหลอดหมดแล้ว
เพื่อ
อ่ะกลับไปเริ่มกลับไปเริ่มใหม่ไหม
<laughs>
เพื่ออะไรสรุปแล้วก็ไม่ถึงที่หมายนะคนดูมันก็แง่แล้วว่าถ้าใครแม่งวิ่งถอยหลังก็ถึงที่หมายเนี่ยก็เออคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะแล้วก็ส่งคลิปแนบมาด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าเออคุณสามารถวิ่งได้จริงๆอะไรอย่างนี้นะฮะ <laughs> ถัดมานะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองถอยหลังเองดูบ้างนะครับสำหรับวิธีการถอยหลังมันมียังไงบ้างเดี๋ยวต้องไปดูในคลิปนี้กันเลยนะฮะ
เออถอยหลังกดบูทอ่ะ
มันต้องกดเอ่ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกดถอยหลังก่อนปะ แล้วก็
ใช่
ใช่ครับถอยหลังก่อนกดเดินหน้าแล้วก็กดติดบูทครับ
กดเดินหน้าแล้วกดติดบูท เอ้ย <laughs> แปดห้าถอยหลัง
คือเป็นสาม
เดินหน้าแล้วก็ติดบูท เหี้ย รถก็จะถอยหลังไอ้นี่ก็จะติดบูท
<laughs>
เออถอยหลังเดินหน้าแล้วก็
ถอยหลัง
แล้วก็กดเดินหน้าแล้วก็ติดบูทกดลูกศร
ติด
ถอยก่อนแล้วก็
ค้างไว้นะกดกดกดค้างเนาะ
ใช่แล้วก็กดเดินหน้าแล้วก็ถอย กดค้างไว้เลยทั้งสองปุ่ม
อ่าได้แค่แปดสิบเองอ่ะ
เออแปดห้าประมาณนั้น
เออแปดห้าเองอ่ะไม่แรงขึ้นเลย
โอ้
อย่าหาทำ
ของผมได้ร้อยยี่สิบ
อย่าหาทำ
ต้องถามว่าทำทำไมดีกว่า
อ่าไหนนะซึงกุ๊กไปซึงกุ๊กกันไปซึงกุ๊กไป
ของของเต้ได้เท่าไหร่นะ
ไปแล้ว
ร้อยยี่สิบยากอยู่นะ
เออท้ออ่ะ
มันมันกว้างมาก
ท้ออยู่นะ
แล้วแล้วเวลาซึงกุ๊กมันให้มันนิดเดียวเอง
ลองลองรับดู เออลองลองรับดูเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแผ่นเปิดแผ่นดู
โอ้โห
ต้องแบ่งกันถอยอ่ะโอ้โห
โอ้โห เออ
โอเค
มันให้เวลามาแค่สามนาทีอะ
ไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปโซนไหนดีวะเนี่ย
โอ้โหห้าสิบ
ทำเพื่อใคร
<laughs>
อืม
โอ้ยถอยหลัง แม่งช้าชิบหายเลยนะ
ถ้ามันถอยได้สักร้อยแปดสิบอย่างเงี้ยนะโอเคเลยนะ
เออโอ้โหแล้วสิ
ถอยถอยบ้าเลยอะร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหถอยได้ห้าสิบ ที่ ที่ถอยอยู่ห้าสิบหกเนี่ยห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดเนี่ย
เฮ้ยแต่ไม่แน่นะเว้ยถ้าเราทำผ่านเนี่ยมันก๊อตมากเลยนะสองนาทีเนี่ย
เอาเวลาไหนมาผ่าน
<laughs> ถ้าทำผ่านนะ
เอาเอาไอ้บิ๊กแล้วมึงแล้วมึงจะไปเก็บทางซ้ำกับน้องทำไมอะ
เอาเวลาไหนมาผ่านฮัลโหล มันไม่ทันอ่ะเพื่อน
มึงก็ไปทางอื่นที่มันยังไม่เก็บดี
ต้องให้พี่ฟุกวิ่งถอยแล้วพวกเราโกงยิ่งไปข้างหน้า <laughs> ทันแน่นอน
เอาไหม
เออ มึงอะมึงอะก่อนเลยเฮ้ยเหี้ย มีเวลาตั้งสองนาทีเลยนะเว้ย
โอเค ไป ดูแมปก่อน
คือยังไงก็ไม่ทันอะ
ลากยาวให้ ลากยาวให้ลากยาวให้ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งแต่พี่เก็บเลนสองให้เตะ
โคตรจะไม่ทัน มึงทำอะไรอยู่วะเนี่ย
โอ้ยเต้สามยี่ว่ะ
ท้ายแล้วอีกเท่าไหร่เนี่ย
สิบแปดวิเร็วสิบแปดวิสิบแปดวิ
สามสี่จุด
สิบแปดวิ
เอ้ยเดี๋ยวกูตรงแล้วกูตรงแล้วกูไม่สนแล้ว
<laughs>
กูอยากเสร็จแล้ว โอ้ยเหี้ยรถชนเจ็ดวิว่ะเพื่อนเจ็ดวิว่ะ
เออเก็บเก็บนี้แล้ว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 เร็วเร็วฟุกเร็วฟุกเร็วฟุกเร็วเออ
เจอมึงแล้วเจอ
เออ เอ
สุด้ท้ายเลยหมดเวลาแล้ว
ย
หมดเวลาแล้ว
เฉียวรถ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 ด้วยเฉียวรถด้วย
เฮ้ยเลยเลยสองไอ้สัตว์
เฉียวรถด้วยเฉียวรถด้วยเฉียวรถด้วยเร็ว
จะไม่ถึงไม่ทันเลย
เฉียวรถเฉียวรถไอ้เสยเอ้ยไม่ทันนี้
นี่ยิ่งกว่าสามสามศูนย์ก็ไม่ทัน ผมกำลังติดบูธไปรอแป๊บ
นี่เลยเนี่ยตัวเนี้ยทำได้แน่นอน
บูท บูทถอยหลังเลยนะ
เราเรา แบบ
ผมกำลังติดบูธไป
ดีครับที่เราไป โอ้ย
บูธโคตรสวยเนี่ยบิ๊กลองรับเลยแล้วก็ถอยหลังเชื่อกูได้แน่ๆ
โอเค ตัดสินใจยอมรับ
เฮ้ยเอาเป็นปาร์ตี้นี่หว่า
เออไป
เฮ้ยอ๋อ
ช่วยกัน
โอ้โหแล้วอย่างไกลผ่านวะเนี่ย
มันเปลี่ยน มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนเส้นใหม่แล้วนี่หว่า นึกว่าวิ่งวนตรงนี้เหมือนเดิม
โอ้โหถอยหลังไม่ทันอ่ะเพื่อน
เออแยกกันไปเก็บแยกไปเก็บ
อ่าโอเคโอเค
ผมไปบนนะผมไปบนสุด
แยกเก็บได้แยกเก็บได้
โอเคโอเคโอเค
น่าจะได้แหละรอบนี้น่าจะได้น่าจะได้
โอ้
ภารกิจขนาดนี้แล้วเวลาเยอะขนาดนี้ด้วยจะถึงแล้วติดตับเหรอติดตับติดตับเข้าเลย
มายัง มายัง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 
อืม เฮ้ยเรียบร้อยอุ้ย
เฮ้ยผ่านแล้ว
เรียบร้อย
เอ้ยในที่สุดเราก็ทำสำเร็จแล้วล่ะ
<laughs> ไม่สำเร็จได้ไงเฮียขาดตั้งสามร้อย
สำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวแปลกๆใน Raycity นะครับอยากให้พวกเราไปทำอะไรกันที่คนอื่นเขาไม่น่าจะทำกันนะครับแล้วก็ช่องอื่นเขาไม่อยากทำกันด้วยนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับมีอะไรน่าทำนะครับเดี๋ยวพวกเราจะไปทำให้นะฮะ